ทุกคนใครกินเจกันบ้างคะ วันนี้นัทจะพาไปโรงเจ ที่ตลาดน้อยนะคะ ชื่อว่าศาลเจ้าโจวซือกงค่ะ ก่อสร้างมาตั้งแต่ปี 2347 แล้วนะทุกคนประมาณ 200 ปีได้ค่ะ แล้วเราก็มาซื้อของไหว้นะคะ คุณป้าใจดีมากเลยแนะนำดีมากนะคะ ไม่ใส่ชุดขาวไม่ให้เข้านะคะ ทุกคน คุณลุงคนนี้ก็อธิบายการไหว้ด้วยนะคะ ว่าเราควรมาไหว้ฟ้าดินก่อนค่ะ แล้วก็มาไหว้องค์ประธานนะคะ บอกกล่าวองค์กิวอ๋อง องค์หนำเต้าแล้วก็องค์ปักเต้านะคะ จากนั้นก็มาไหว้ท่านโจซือกงค่ะ ขอเรื่องสุขภาพท่านได้นะคะ จากนั้นก็มาไหว้เจ้าแม่กวนอิมขอพรท่านนะคะ แล้วก็ไปไหว้องค์พระสังกัจจายค่ะ แล้วก็องค์พระพุทธนะคะ จากนั้นนะคะเราก็ไปเติมน้ำมันตะเกียงค่ะ บางจุดก็จะมีเจ้าหน้าที่เติมให้นะคะ แล้วก็มาพรมตรงนี้นะคะ จะได้แบบหายเจ็บหายป่วยนะคะ มีแต่เรื่องโชคดี นี่นะคะ บางจุดเราก็เติมเองนะคะ แล้วจากนั้นก็มาจุดเทียนข้างนอกกันนะคะ ทุกคน ก็เป็นอันว่าเสร็จสิ้นแล้วนะคะ ใครเห็นคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ไปให้เพื่อนๆ จะได้ได้บุญด้วยกัน